ครับ สวัสดีครับผม วันนี้ เราจะมาสาธิต แปลงการแปลงกล่องไฟครับ ของดรีมมาใส่กับ อ ของเจ้า Yamaha fresh นะครับ ครับ เจ้า Yamaha fresh ครับ ก็ อย่างที่เห็นนะครับ ตัวนี้เป็นกล่องของดรีมหนึ่งร้อยยี่สิบห้านะครับ แล้วก็ เขาได้ตัด อันนี้ผมไม่ได้เป็นคนต่อนะครับ เพราะว่า คันนี้ไม่ได้เป็นที่ระบบไฟ <coughs> ผมได้รื้อข้างคลัตช์ไปแล้ว ซ่อม ซ่อมฮาร์ดฮาร์ดแวร์ครับ เพราะว่าแล้วก็เห็นพอดีเห็นกล่องไฟของดรีมก็เลย ถือโอกาสถ่ายคลิป สาธิตให้เพื่อนช่างได้ ได้เรียนรู้กันนะครับ ครับผมก็ เรามาดู ตรงที่มัดสายไฟที่ออกจากมัดไฟครับ มีทั้งหมดสายเดิมครับ มีทั้งหมดเจ็ดเส้น มีทั้งหมดประมาณเจ็ดเส้นนะครับ แต่เขาได้ตัดไปแล้วสองเส้น ผมไม่รู้ว่าเป็นสายอะไรเหมือนกันนะครับ เพราะว่าตัดไป สองเส้นเหลือเหลือแค่ ห้าเส้นนะครับ เหลือแค่ห้าเส้น เส้นหนึ่งเป็นพันเซอร์นะครับ เข้ากล่อง เป็นพันเซอร์ แล้วก็ ตัวนี้ เป็น สายคอยจุดระเบิดนะครับ ตัวนี้ก็เป็นกาว สีเขียว ดูดูจากตัวอย่างของ ปลั๊กของดรีมนะครับ ตัวนี้ก็เป็นสาย ไฟเลี้ยงกล่องไอ้ดำคาดแดงนะครับ ก็ การแปลงก็มีแค่นี้นะครับ ส่วน เส้นสีขาว เข้าไป แผ่นชาร์จ นี่ปลั๊กแผ่นชาร์จ ผมได้ดึงออกมาแล้วไป เอ่อ เข้าแผ่นชาร์จ แล้วก็สีดำเป็นกาว แล้วก็ออกมาจากออกจากแผ่นชาร์จ เป็นสายสีแดงนะครับ เป็นสองเส้นนะครับ น่าจะเข้าฟิวเข้าอะไรนั่นแหละ แล้วก็แต่ตัวนี้เขาได้แปลงมา เขามาเลี้ยง เลี้ยงเขาเส้นนี้ออกสีแดงจะออกจาก แผ่นชาร์จ เข้ามาเลี้ยงใน กล่องไฟ ส่วนสายสีเหลืองของแผ่นชาร์จเนี่ยก็น่าจะเป็นไฟที่ออกไปไฟหน้าไฟท้ายนะครับผม ก็ ท่านใดที่อยาก ไม่มีกล่อง ตัวนี้ก็สามารถที่จะ เปลี่ยนเป็น กล่องดรีมได้นะครับดรีมร้อยยี่สิบห้านะครับผม ก็ วันนี้เรามีวิดีโอสั้นๆแค่นี้เนี่ย เดี๋ยวถ้ามีอะไรดีๆผมจะ พยายามที่จะทำคลิปสาธิตต่อๆเป็นเป็นรุ่นๆนะครับผม ก็วันนี้ก็สั้นๆแค่นี้แหละ ก็ขอกราบ ขอบคุณและก็ ท่านใดที่เป็นคนไทยนะครับ ก็เข้ามา ช่วย ซับสไครบ์เราจะได้รู้ว่า คนไทยเข้ามาชมมีกี่คนมีดี แล้วก็ได้ความรู้ไป มากน้อยแค่ไหน นะครับผม วันนี้ก็ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ